เดี๋ยวลองชิมดูนะครับผม
ตัว ตัวนี้สิบสิบสามมันน่าจะนี่ไม่ใช่
หวานนะครับหวานกรอบเลยนะครับอร่อยนะครับ หวานมากหวานหวานเลยนะครับนี่
หวานธรรมชาติ
หวานธรรมชาติเลยนะครับหวานธรรมชาติ
เออสุกธรรมชาติหวานธรรมชาติ จัน
หวานเหมือนน้ำอ้อยนะครับรสชาติคล้ายๆกับน้ำอ้อยกรอบด้วยนะครับ
เก้า สิบเก้าเหมือนกัน
สุดยอดเลยนะครับเนี่ยสามร้อยบาทนะครับโลละสามร้อยบาท อยู่ที่สวนอัมพรัตน์นะครับบ้านยางเอือดอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าใคร สนใจอยากซื้อนะครับหรือสั่งทั้งเพจก็ได้นะครับสั่งสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างทำนานนะครับวันนี้นะครับก็มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนพี่ชายนะครับเป็นสวนอัมพรัตน์นะครับผม อินทผลัมนะครับ มาชมนะครับสวนนะครับวันนี้ โอ้ลูกสวยมากเลยนะครับ สวน อัมพรัตน์ก็อยู่ที่บ้านยางเอือดนะครับผมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภายในกันนะครับผมไปรอชมครับ
น่าจะยังไม่
ครับผมนี่ก็เป็นเจ้าของสวนนะครับคุณครูอัมพรนะครับผมสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนพี่ชายนะครับเรามาชมเลยครับ สภาพ ของ จันทร์นะครับสวยมากนะครับลูกโตนะครับโตมาก ใหญ่กว่าหัวแม่มือนะครับ จันนี้ประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณสามสามกิโล
สามกิโล อ๋ออันนี้เป็นบาฮีนะครับขายกิโลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยครับ
โลละสามร้อยโอ้คุ้มมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ ลูกพรีเมียม
ลูกพรีเมียมเลยนะครับเกรด A เลยครับเนี่ย เยอะกว่าเกรด A อีก A บวกนะครับ A บวก สวยมากครับ ก็มีต้นนี้ก็ติดหลายจันนะครับเนี่ย
ตัดไปเยอะแล้ว
ตัดไปเยอะแล้วนะครับ ครับอันนี้ยังอันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ ต้นนี้ต้นข้างเคียงนะครับ
นี่ก็ยัง เขียวอยู่
เขียว อันนั้นก็เขียวนะครับ
เขียวอยู่ วันนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดยี่สิบสี่
ปกติกี่วันครับเก็บได้นี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบวันนะครับเนาะ
ครับร้อยห้าสิบ
ขึ้นไปร้อยห้าสิบขึ้นไป
ครับร้อยห้าสิบวันขึ้นไป
ก็มีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะนะครับ
วันที่สิบเก้า
อันนี้ก็ได้แล้วนี่
เก้า
ลูกมีลูกลวงด้วยนะครับมีหล่นนะครับหล่นนี่กินฟรีนะครับเนี่ย
ครับลูกลูกร่วงจะหวาน
ลูกลวงจะหวาน
อ่าหนึ่งสองลูกสองลูก
อ่าเดี๋ยว เก็บหน่อยนะครับ เช็ดเช็ดหน่อยกินได้นะครับ
สิบเก้า
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับผม
ตัว ตัวนี้สิบสิบสามมันน่าจะนี่ไม่ใช่
หวานนะครับหวานกรอบเลยนะครับอร่อยนะครับ หวานมากหวานหวานเลยนะครับนี่
หวานธรรมชาติ
หวานธรรมชาติเลยนะครับหวานธรรมชาติ
เออสุกธรรมชาติหวานธรรมชาติ จัน
หวานเหมือนน้ำอ้อยนะครับรสชาติคล้ายๆกับน้ำอ้อยกรอบด้วยนะครับ
เก้า สิบเก้าเหมือนกันอืม
สุดยอดเลยนะครับเนี่ยสามร้อยบาทนะครับโลละสามร้อยบาท อยู่ที่สวนอัมพรัตน์นะครับบ้านยางเอือดอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับถ้าใคร สนใจอยากซื้อนะครับหรือสั่งทั้งเพจก็ได้นะครับสั่งสั่งซื้อได้นะครับ ทั้งทั้งเพจนี่สั่งทางไหนครับผมถ้าจะสั่งซื้อ
เพจ สวนอัมพรัตน์
อ่าเป็น Facebook เนาะ
ครับ
ครับก็ถ้าอยากสั่งซื้อออนไลน์ก็สั่งทางเพจสวนอัมพรัตน์เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้ง เพจไว้นะครับ ถ้าอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับผม ตอนนี้ติดเยอะมากนะครับแล้วก็ลูกโตๆเลยนะครับ
อืม
จะเริ่มมี แมลงวันเนาะมันมันจะเริ่มเริ่มแตกแล้วครับแมลงวันทองจะเริ่มเริ่ม
แมลงวันทอง เออเขาเขาได้กินน้ำตาล
อ่าจะเริ่มมาเจาะนะครับ
ได้กินน้ำตาลก็มา
ถ้าลายนี้ก็ได้แล้วเนี่ยเนาะ
หรือหรือจะเอาวันที่สิบเก้าป่ะ
เอาตัวเอาตัวนู้นดีกว่าตัวนู้นจะอร่อยกว่านะครับ
เนาะเนาะเออเออ
ตัวนี้ก็ ยังไม่ครบวันนะครับอีกแค่ไม่กี่วันแต่ต้นต้นเมื่อกี้เนี่ยได้แล้วนะครับรสชาติโอเคเลยนะครับผม
ตัวไหนจานไหนจานนี้หรือจานนี้ ตัวนี้ก็สิบเก้าตัวนี้ก็สิบเก้าจันเอ่อวันเดียวกัน
อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
อ่าตัวนี้เนาะ ลูกโต
จะซื้อกลับบ้านด้วยนะครับผมซื้อกลับบ้านด้วย
ครับ
<laughs> คุณภาพให้ลูกค้าให้ชิมก่อนเลยนะครับชิมก่อนถ้าไม่อร่อยไม่คิดตังค์เขาบอก <laughs> พี่ชายบอกไม่อร่อยไม่คิดตังค์นะครับตัดทั้งจานเลยนะครับ
ชิมชิมอิ่มอิ่มก่อนค่อยซื้อ
นี่คือเป็นการบริการของทางสวนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผม
มันบ่ได้หลายเลยสองโลสามโล
ตัดมาแล้วนะครับ
น่าจะสี่
ถือไหม
แล้วลองลองลองชั่งเลยชั่งดูเลยนะครับ
ถือถ่ายไหมมา อุ้ยยางงาม
อืม
สวยมากนะครับลูกโตนะครับ
ห้ากิโล
ห้ากิโลประมาณสี่กว่านะครับเกือบห้า
ฮะ
ห้าแหละ ห้าแหละ
เอาตัวนี้เพิ่มเนาะ
ครับ
เอาเป็น กี่จานโอ้ หวาน
อืม
ก็มีลูกค้าเยอะนะครับมาซื้อนะครับผมเรื่อยๆนะครับ
เอาเอาตัวนี้จะมา
ตัวนี้จะบาท
ตัวนี้สองห้าศูนย์
เอาตัวนี้ก็ได้
เอาเอาจักโลครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นเป็นเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ดกายดีนะครับ
เอาโลนึง
ไม่ใช่นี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 ่เออนำเสนอให้มัน
หวาน อ่าตัวนี้ตัวนี้ อ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นตัวเนื้อเยื่อตัวนี้ก็กิโลละสามร้อยบาทนะครับผม
เออนำเสนอให้ถูก เดี๋ยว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 เลือกลูกลายให้
มีเนื้อเยื่อนี่
ขายทุเรียนดีตัวนะบริจิ้ม มีรถยังคนจิ้ม
เมิดสีแต่ว่าจำเป็นล่ะเอ้า
ทุเรียนมาต้องรถคนจิ้ม
ไม่เป็นไรค่ะ ให้ชิมชิมจนพอใจนี่แหละ
ชมบริบทสวนนะครับ ผมก็เยอะนะครับ ผมฝั่งนี้ก็เป็นเพาะเนื้อเยื่อหมดเลยนะครับ ยาวไปเลยนะครับ ติดหมดเลยนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ แล้วก็ ผลผลิตเยอะนะครับ ปีนี้เยอะมากถือว่าเยอะจริงๆนะครับดูนะครับ เยอะกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ ปีที่แล้วผมก็มาชมอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ปีที่แล้วมาไม่ทันตอนช่วงติดผลนะครับ ปีนี้ก็เลย มาเยี่ยมใหม่นะครับ ผมมาดูนะครับ เยอะมากนะครับฝั่งนี้แล้วก็มีบ้านนะครับ เป็นบ้านฝั่งนู้นก็จะเป็นเพาะเมล็ดนะครับ ก็ไม่ติดเท่าไหร่ นะครับ ผม ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ เยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยติดผลเท่าไหร่นะครับ ครับผมก็ซื้อฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ก็ซื้อฝากกลับบ้านประมาณ ก็ซื้อกลับบ้านประมาณห้า ห้าโลนะครับห้าโล อันนี้โลหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ หนึ่งโลก็ให้วันนี้ก็ซื้อกลับไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผมโลละสามร้อยบาทนะครับ ถูกมากนะครับ ผมสวนอินทผลัมนะครับสวนอัมพรัตน์นะครับ ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ